จะสั่งเค้กให้ไปส่งวันแม่ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ สั่งจองล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ
นี่ครับ
รบกวนขอเป็นไฟล์ภาพได้ไหมคะ
มาแล้วจ้า
สวัสดีครับ เอาของมาส่งแม่ชลัดครับ
อะไรคะเนี่ย
เค้ก S&P ครับ
ใครสั่ง
สุขสันต์วันแม่นะครับ
จะบอกรักทั้งทีอ่ะ ทำไมไม่เอามาให้เอง
อะไรแม่
เขินแม่ ให้ เค S&P เป็นตัวแทนทุกการบอกรัก จองเค้กล่วงหน้าและส่งเค้กบอกรักแม่ได้แล้ววันนี้ที่ร้าน S&P หรือโทร หนึ่งสามสี่สี่
หิวไหมแม่
นิดหน่อยเออไหนอะรักแรกของลูก
อืม เดี๋ยวก็มาแม่
แหม
อะไรแม่
เส้นจานผัดไทยกุ้งแม่น้ำย่างค่ะ
เขินเลยนะ
เขินกุ้ง
กุ้งตัวใหญ่เต็มคำ ยกขบวนพาเหรดเมนูใหม่เอาใจคนรักกุ้ง สั่งได้แล้วที่ร้าน S&P หรือโทร หนึ่งสามสี่สี่
กุ้งอะไรมาจากจีน
กุ้งแช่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 
กุ้งอะไรมาจากญี่ปุ่น
กุ้งกุลาร้องให้
ให้
แล้วกุ้งอะไร ตัวใหญ่เต็มคำ
กุ้งในสปาเกตตี้มันกุ้งของ S&P ค่ะ
โอ้โห
กุ้งตัวใหญ่เต็มคำ ยกขบวนพาเหรดเมนูใหม่เอาใจคนรักกุ้ง สั่งได้แล้วที่ร้าน S and P หรือโทร หนึ่งสามสี่สี่
คุณลองแล้วหรือยัง เค้กนุ่มเนยสดจาก S and P ที่ใครๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนื้อนุ่ม เนียน หอมละมุน จะกี่คำก็ นุ่ม เค้กนุ่มเนยสดจาก S and P ในราคาเพียง เก้าสิบแปด บาท
ใหม่ข้าวแช่จาก S and P
ข้าวแช่นี่ใหม่ยังไง
ใหม่สำหรับคนไม่เคยลอง อร่อย หอม เย็น สดชื่น เพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
ที่ S and P หรือโทร หนึ่งสามสี่สี่
ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
หนึ่งปีมีแค่ครั้งเดียว พบกับเมนูดับร้อน ข้าวแช่จาก S and P พร้อมเครื่องเคียงสูตรต้นตำรับ อร่อย หอม เย็น สดชื่น
ใหม่ข้าวแช่จาก S and P
ข้าวแช่นี่ใหม่ยังไง
ใหม่สำหรับคนไม่เคยลอง ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท
ที่ S and P หรือโทร หนึ่งสามสี่สี่
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Giddy up, morning time, kick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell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 . That's the jingle
S and P พร้อมมอบความสุขเป็นของขวัญให้กับทุกครอบครัว
ในทุกๆปีเนี่ย เราจะซื้อขนมไหว้พระจันทร์ให้ผู้ใหญ่ ในเทศกาลไหว้พระจันทร์ครับ เออ
แล้วถ้าโอกาสอื่นนะ
ให้ครอบครัวได้มีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน
ก็จริงนะ
อร่อยไหมครับลูก
ถ้างั้นก็
ให้เพื่อเป็นกำลังใจ ให้แทนคำขอบคุณ แล้วก็แทนคำขอโทษ
ผมชอบพี่นะครับ
ให้หมดใจเลย เอาเป็นว่าไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน ให้ S and P เป็นตัวแทนของการให้ในทุกโอกาส สุดท้ายแหละ ให้คุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
ให้คนดู
อ๋อ
ให้เขารู้ว่าขนมไหว้พระจันทร์ต้อง S and P
คุณลองแล้วหรือยัง เค้กนุ่ม S&P ที่ใครๆพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนื้อนุ่ม เนียน หอมละมุน จะกี่คำก็ นุ่ม ใหม่เค้กนุ่ม S&P รสฝอยทอง ในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท